สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางค่ะ ร้านตั้งอยู่ตรงไฟแดงปากทางห้องฮีนะคะ ถ้ามาจากเชียงยืนมาจากขอนแก่นนะคะ ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ 5 กิโลค่ะ วันนี้จะพาไปดูล้อมือสองนะคะ ขอบ 18 ขอบ 20 นะคะ สวยๆ ราคาประหยัดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ล้อมือสองนะคะ ขอบ 18 และขอบ 20 นะคะ 6 รูนะคะ ใส่กับกระบะนะคะ ตัวสูง 6 รูได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ยกเว้นนาวาร่านะคะ ล้อพร้อมยางนะคะ ราคาชุด 9,500 บาทนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีชุดไหนบ้างนะคะ นี่ ชุดนี้เป็นใบพัดขอบ 18 นะคะ สวยๆ เดิมๆ สวยๆ นะคะ วงที่ 1 วงที่ 2 วงที่ 3 วงที่ 4 นะคะ นี่ ชุดนี้จะมาพร้อมยางบิสโตนะคะ 265 60 18 นะคะ เป็นยางปี 20 นะคะ ราคาชุด 9,500 บาทนะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ นี่ ชุดนี้นะคะเป็นขอบ 20 นะคะ ใบพัดขอบ 20 นะคะ Emotion R นะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมกับยางซูแม็กนะคะ 265 50 20 นะคะ เป็นยางปี 22 นะคะ นี่ วงที่ 1 นะคะ วงที่ 2 นี่ วงที่ 3 นะคะ วงที่ 4 นะคะ นี่ Emotion R นะคะ ขอบ 20 นะคะ พร้อมยาง 265 50 20 ปี 22 นะคะ ราคาชุด 9,500 บาทนะคะ นี่ดอกยางหนาๆนะคะ นี่ชุดนี้นะคะก็เป็นขอบ 20 นะคะ นี่ขอบ 20 นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมกับยางคินโตะนะคะ 265 50 20 นะคะ เป็นยางปี 19 นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ พร้อมใช้งานเลย วงที่ 1 นี่วงที่ 2 วงที่ 3 นะคะ วงที่ 4 นะคะ ล้อพร้อมยางนะคะ ราคา 9,500 บาทนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยนะคะ นี่ แล้วก็ชุดนี้ก็ขอบ 20 เหมือนกันนะคะ นี่วงที่ 1 นะคะ วงที่ 2 วงที่ 3 นะคะ วงที่ 4 นะคะ นี่ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง โตโยนะคะ265 50 20นะคะเป็นยางปี19นะคะดอกยางหนาๆเหมือนกันนะคะนี่พร้อมใช้งานเลย ชุดนี้ก็ราคา 9,500 บาทนะคะ นี่ ทุกชุดเลยนะคะราคาเท่ากันนะคะล้อพร้อมยางชุด 9,500 บาทนะคะนำล้อเก่าล้อเดิมของลูกค้านะคะมาแลกเทิร์นนะคะราคาก็จะลดลงไปอีกนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะสอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะแอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้า ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยนะคะสอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะแอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้าร้านสัญญาการยางค่ะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลยนะคะสำหรับล้อมือสองนะคะ5รู6รูนะคะจะเป็นเก๋งกระบะนะคะแวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ มีให้เลือกเยอะเลยแลกเทิร์นได้ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยค่ะ สนใจชุดไหนนะคะแอดไลน์ ID 0993544468 นะคะ เข้ามาในไลน์นี้ได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะจะส่งรูปและราคาให้ดูเพิ่มเติมนะคะ นี่สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ